เมื่อวานนี้
เข้าเรื่องเจ๊ก่อน
เมื่อวานนี้
ผมเห็นในอินสตาแกรมเจ๊เนี่ยคือเจ๊เนี่ยเจ๊มดดำ
ทุกคนไปกันหมดฮะก็คือไปอ้าวถือว่าเธอเป็นญาติแล้วสิ
ไปกันหมดใช่ ฉันก็เป็นญาติไงเป็นญาติ
เพราะเธอก็ธรรมวัฒนะ
ใช
ขอ่งเขาก็ในหนึ่งในธรรมวัฒนะ
ถูกต้องก็
เขา
ชี้อะไรชี้อะไร
เป็นร้าน
แตกต่างกันยังไงสองครอบครัว
ก็คือจริงๆคุณพ่อของคุณแม่ของคุณปอนเขาเป็นพี่สาวของคุณพ่อคุณจิน
อ่า
อ๋อเหรอก็คือเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
คือพ่อแม่เนี่ยเป็นพี่น้องกันคือเมื่อวานนี้เรามีโอกาสไปงานแต่งงานของคุณนุ้ยนะฮะสุจิรากับคุณปอน
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า
ซึ่งบอกว่าโอ้โหคนมีผู้หลักผู้ใหญ่ไปกันเยอะมาก
โอ้โหเยอะมากนะแล้วก็คนในวงการบันเทิงก็เยอะวงการอื่นๆก็เยอะ
อ่า
นะ
คือคุณปอนเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร
อาหาร
อ๋อ
ครัวมาริกาไง
อ่าเคย
เย็นตาโฟมาริกาไง
เย็นตาโฟ
โอ้โหเลิศเลยนะอร่อยเลยนะ
ขนมไอ้นี่ไงขนมปังปังปอน
เออเลิศเลยแหละ
ปังปอนก็ของเขา
จริงเหรอ
ใช่
จริงๆคือของอ๋อเหรอของเขาทุกคุณ
ของเขาหมดเลยคือง่ายๆว่าเมื่อวานเนี่ยร้านอาหารที่เอาเข้าไปใน
งานแต่ง
งานแต่งเนี่ยแทบจะเป็นของเขาหมด
มันเป็น
ผม
คือต้องพูดอย่างนี้ว่ามันเป็นงานแต่งงานที่ทุกคนบอกว่าเป็นงานแต่งงานที่อาหารอร่อยที่สุด
ถูก
ว่าอย่างนั้น
แล้วไม่เคยเห็นคนส่วนใหญ่อาหารที่จัดงานแต่งงานเนี่ย
ครับเจ๊
ของเธอก็เหลือเยอะ
ของฉันก็เหลือเยอะ
คือคนจะไม่ค่อยทานแต่เมื่อวานนี้ร้านอาหารที่แบบว่าไปอยู่รอบๆเนี่ยเชื่อไหมว่าหมด
หมด
หมดทุกอย่าง
คือเขาถึงพูดอย่างนี้ว่าจริงๆงานแต่งงานเนี่ยอาหารอย่าอร่อยมากเพราะอร่อยมากเนี่ยคนกินเยอะไง
อ่า
จริง
ใช่ใช่
ถ้าไม่ค่อยอร่อยคนจะไม่ค่อยกิน
เมื่อวานขนาดคุณม้าอรนภาเนี่ย
ครับผม
ปรากฏว่าหลัง 6 โมงเนี่ยนางจะไม่ค่อยอีทอะไรละ
ค่ะ
อืม
นางไปกินอะไรรู้ไหมเย็นตาโฟ
กินอะไร
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟแต่เวลา
เด็ดจริงๆ
ม้าอรนภาทานกินแต่อะไรรู้ไหมกินแต่ผักบุ้งต้ม
อ๋อ
กินแต่ผักบุ้งต้ม
เอาเมื่อวานกินผักบุ้งต้มเหมือนกัน
ไม่
จากเป็นเย็นตาโฟ
ต้องบอกว่างานเขานี่เก๋กูดนะเพราะงานเขาไม่ได้จัดแบบธีมธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปคือเขาจัดเป็นแบบว่าย้อนไปเมื่อปี 2500 เป็นปีที่คุณนุ้ยสุจิราได้รางวัล
แม่ เหรอ
ไม่ใช่รางวัลได้ประกวดนางสาวไทย
นางสาวไทย
อ๋อนางเป็นนางสาว
อ่า
ย้อนใช่ย้อนยุคไปคือทุกคนก็เลยแบบว่าต้องแต่งกายย้อนยุคอาหารก็จะเป็นอาหารบางอย่างก็จะมีพวกอาหารไทย
ไทย
อ่า
อาหารอะไรที่มันย้อนไปอะไรแบบนี้
นี่หนิงรู้ไหม
อย่างนี้คุณมดดำแต่งงานแล้วจะเป็นธีมอะไร
ฮะ
ใส่ชุดเลย
ไม่ได้แต่ง
จะไปแต่งอะไรล่ะ
ผมแนะนำชุดหนึ่งแล้วกัน
นี่แจ็ค
ชุดอะไร
ชุดรอดอ คือเอาเป็น
อีบ้าวันเกิดให้ใส่ชุดรอดอเพื่อ
นี่เธอเชื่อไหมเธอเชื่อไหมคุณมดดำของคุณเนี่ยวันหนึ่งเขาเคยมาชวนฉันแต่งงานนะ
ครับผม เออ ครับ
โอ้อยากแต่งงานอยาก
จริงเหรอเจ๊
อยากแต่งงาน
มีลูก
ต้องแต่ง
อยากมีลูกเคยมาชวนฉันแต่งงานเพราะอะไรมาพ่อบอกว่าจะไม่ให้สมบัติ
แล้วก็ตี
ถ้าไม่
ก็เลยบอกว่าอีหนิงมาแต่งงานกันพอแต่งงานกันเสร็จเดี๋ยวกูแบ่งให้ด้วย
ปัญหาคือแต่งกับชายหรือหญิงแค่นั้นเอง
แต่งกับฉันไง
ไม่เกี่ยวกับแต่งเลย
เอาอย่างนี้กลับมาตรงนี้โอ้เมื่อวานนี้เจอหมดเลย
เออ ยังไงเจ๊
เจอคุณแม่นิดของคุณเนี่ย
โอ้แม่นิดอรพันธ์นะครับผมแม่นิดของเรา
แม่นิด
คุณนิดก็ยังบอกว่าไปเรียนคุณนิดบอกแจ็คมันชอบตอแหลฮะคุณนิดอย่าไปเอาทำงานบ่อย
เนี่ย โอ้ ใจเย็นนิดนึงใจเย็น
ไปเจอคุณนิดนี่ถึงขนาดบอกว่าลงจากเครื่อง
แล้วก็มา
มาจากลอนดอนแล้วก็มาร่วมงานเลยเจอพี่ตาปัญญาเจอทุกคนหมดเลยผู้บริหารคุณต้นลาวัน
ครับเจ๊
คุณสรยุทธ์ก็ไป
คุณสรยุทธ์พี่สมพงษ์
คุณต้นใช่ไหมฮะ
จิริธันเดอร์ไปหมดทุกคน
อ่า
ไปหมดไปหมด
ผู้บริหารทุกท่านมาหมดเลยนะฮะ
ผมขอโทษนะพี่ผมไม่ได้ไป
แล้วนี่ งานนี้เขาบอกว่าสินสอดนี่นะก็อู้ฟู่มากเลยนะ
เท่าไหร่จ๊ะ
แหวนเพชรที่อยู่ในมือเนี่ย5 กะรัตเลยนะบอกให้แล้วก็มีบ้านอีก2หลังเงินสดเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต่ำกว่าหลัก8หลักอีกด้วย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
จ่ายสดป่ะหรือผ่อน
แต่ นี่
อีบ้า
อ๋อจ่ายสด
จะพูดว่ายังไงรู้ไหมด้วยความงกของยายนุ้ยเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เมื่อวานมันยังรับงานอยู่เลยนะ
ใช่ยังรับงานอยู่เลย
ขนาดงานแต่งนี่นะ
อ่ะ
วันนี้ก็ทำงานปกตินะ
ทำงานปกติ
โอ้โห
พรุ่งนี้ก็อัดรายการทุกอย่างแม่นุ้ยอัดรายการปกติหมด
ทุกอย่างปกติหมด
นางไม่ตื่นเต้น นางเนี่ยตอนแรกแม่ปอแม่ไม่ใช่แม่ปอน
ปอนคุณปอน
คุณปอนเนี่ย
ปอน
คุณปอน
พยายามจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเนี่ย 3-4 รอบ
ไม่สำเร็จ
ครับเจ๊
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
จนในที่สุดบอกนุ้ยแกก็แต่งไปเถอะเดี๋ยวก็จะขึ้นคานเอาหรอกนานๆทีจะแบบว่าหาคน
เขาอุตส่าห์ยอมลดน้ำหนักเพื่อให้ได้แต่งงาน
ถูกต้อง
เอาไปปีน
ด้วยนะ
แล้วมีปีนผ้ามาในงาน
ผ้าไง
ไปปีนผ้าเลย
อยากเห็นมากเลยนะ
ไปปีนผ้า
นะ
ปีนได้ไหม
หนุ่มกรรชัยปากเสียไง
ยังไงฮะ
ไปบอกว่าหมูบินไง
<laughs>
หนุ่มปากเสียไง
ไม่ใช่แล้วคิดดูดิถ้าเป็นไอ้แจ็คไปปีนผ้าเนี่ยเป็นช้างบินเลยป่ะ
โอ้ไม่ขนาดนั้นครับผม
หนุ่มบอกว่าทำไมไปปีนก็คือเขาทำทุกวิถีทางก็ไปล้างตับทำให้ผอมถึงขนาดนุ้ยบอกถ้าไม่ผอมเนี่ยก็จะไม่แต่งด้วย
ก็ไม่แต่ง
โอ้โห
อ ย่างนั้นเลย
บรรยากาศภายในงานนี่กลายเป็นแบบว่าเหมือนพี่ก้องปิยะเป็นคนจัดอีเวนต์
เป็นคนอีเวนต์ให้
เป็นคนอีเวนต์ออกอะไรทั้งหมด
อ๋อคุณก้อง
คุณเชื่อไหมครับแบบว่าบรรยากาศ มันหวานมันแบบ
ใช่แล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมือนแบบคนร่วมงานเป็นกันเองอ่ะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะมากมายนะ
นะฮะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข่าวที่เรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีกับสุจิรา
ครับ
ค่ะ
นะฮะกับ
แล้วก็คุณปอน
คุณปอนในที่สุดก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรแต่ก็ต้องหยุดงกบ้างนะฮะสุจิราต้องไปสวงสวีทกันบ้างทำงาน
นะคะ
แตว
ปกติวันนี้
ใช่
นางไม่ตื่นเต้นกับแต่งงานเลย
อีกคู่หนึ่งเป็น
ฮะ
ยังไงพี่หนิง
คู่หวานในวงการบันเทิงคบกันมานานมากนานไม่แพ้คู่นุ้ยปอน
กี่ปีอ่ะของปอนนุ้ยกี่ปี
โอ้โห ของปอนนุ้ยประมาณ8 ปีได้มั้งเกือบ8
ฮะ
ปีนะ
โอ้โห
แต่
แล้วอีกคู่หนึ่งคู่ของคุณมิกบรมวุฒิกับคุณเบนซ์พรชิตาก็เกือบ10
นี่
ปีเหมือนกัน
อาจารย์มิกอาจารย์มิก
อันนี้แต่งไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะแต่ต้องบอกว่างานแต่งงานเนี่ยอาจจะแบบว่าขลุกขลักขลุกขลักนิดหน่อยเขาไปแต่งกันที่หัวหิน
ครับ ครับ
ปรากฏว่าวันที่แต่งงานคุณเป็นวันเดียวที่พายุเข้า
โอ้ตาย
ไปแต่งที่มาราเกช ไฟก็ดับน้ำก็ไม่ไหลเลิกจาก9
โอ้โห
โมงเลื่อนไป10 โมงเจ้าสาวร้องไห้อะ
อ๋อเหรอ
แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทุกคนไปร่วมงานก็แบบอยู่กันจนแบบงานเลิก
ทำไมอ่ะ
วันนั้นคือเป็นวันที่พายุเข้าคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่
ใช่ ถูกต้องเป็นวันเดียว
ครับผม
เรารู้
ที่พายุเข้าอ่ะ
depression
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าวันนั้นเนี่ยนะคะก็เพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยก็ไปกันเยอะ
ฮะ
นะผู้จัดไปกันทุกคนนายประวิตรไปเลยนะคะแล้วก็มีเพื่อนสนิทคุณวิกกี้สุนิสาคุณชายชาตโยโดมคุณสรยุทธ์แล้วก็ทีมงาน เรื่องเล่าเช้านี้ก็ไปกันหมดนะคะ
คุณแอนทองผสมก็ไปนี่คุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์
ไปคุณอ๊อฟใช่
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ก็ไปครับผม
คุณจ๋ายศนีได้ข่าวว่าลงจากเครื่องปุ๊บก็ไปเลยเหมือนกัน
ก็ไปเลยก็คือผู้จัดไปเกือบหมด
ใช่
ฮะ
เลยนะคะ
เพราะว่าเบนซ์อยู่ช่องสามมายาวนานเหลือเกิน
ใช่เป็นโอ้โหเบนซ์อยู่เกือบจะ20 ปีมั้งอะตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่นางอายอะคุณสมัย
คุณหนิงแกแก่มากเนาะแกย้อนความหลังได้เร็วๆนางอายว่ะ
เธอได้ดู
20 ปี
ถ้าฉันแก่เท่าไหร่เธอก็แก่เท่านั้นละมดดำเธออย่ามาพูดนะ
อีกคนนึงก็แต่งนะแต่ไม่รู้พูดไปคือคุณกระลอกเชิญยิ้ม
ใครอะ
ใครคือกระรอกเชิญ
เงียบเลยเงียบเลยคนไม่รู้จัก
กระรอกเชิญยิ้มคือใคร
คือเขาผมตามไอจีเขาก็บอก
แจ็ค แจ็ค เอานี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยว
นี่
โอเคโอเค
ค่อยกระรอกเชิญยิ้ม เอา
ผมสงสารเขาไงเขาไม่ค่อยดังไงผมก็พูดให้
เดี๋ยวค่อยเล่ากระรอก
นี่
เขาอ่ะ
เชิญยิ้ม
แล้วเดี๋ยวเขาจะมี
เขาน่ารักอ่ะคุณกระรอกเชิญยิ้มอ่ะ
ทางคุณเบนซ์กับคุณมิกเนี่ยเขาจะจัดงานมงคลสมรสที่ฉลองอย่างเป็นทางการอีกทีคือปีหน้าคือประมาณวันที่
เออ ครับ
26 เมษายน
ครับผม
อ๋อปีเดือนเดียวกับโอปอและหมอโอ๊คนี่
ใช่ที่จัดวันที่ 26 เมษายนเขาบอกว่าเป็นวันที่เขาครบรอบในการคบกัน
ครับ
พวกเราก็จะได้ไปฉลองกับเขาเนี่ยที่ 26 เมษายน
พี่หนิงโทษทีอย่างนี้เขามีมาแต่งที่กรุงเทพไหม
ก็นี่ไง 26 เมษายนก็พูดจบไป
ก็นี่ไง ก็เพิ่ง บอกไปที่26 เมษายนมันแต่งที่กรุงเทพจะไม่แต่งที่นรกเหรออีบ้า
คุณปวีณาตุ๊ดรังแกเด็ก
อีบ้าถามเขาเพิ่งพูดจบเขาจะแต่งกรุงเทพ
พูดจบ เอาก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับคุณ
ก็ไม่พูดกระรอกเชิญยิ้มอ่ะ
เอากระรอกเชิญยิ้มแก
ผมสงสาร
ฉันให้เวลา1 นาทีครึ่ง
ขอแสดงความยินดีกับคุณกระรอกเชิญยิ้มนะครับผมตอนนี้นี่ประวัติตลก
ออกจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละกระรอกเชิญยิ้มใครอ่ะ
เขาน่ารักผมตามไอจีเขาแล้วผมเห็นไอจีเขาขึ้นเขาก็เขาก็แต่งเหมือนกันแต่เขาไม่มีสิทธิ์
เขาเป็นใครเขาเป็นตลกเหรอ
เขาเป็นตลกครับผมคณะ
ใครคือกระรอกเชิญยิ้ม
อ๋อ
กำลังมาเลยคนนี้กำลังมา
เกิดเป็นเกย์ก็เศร้าอยู่แล้วมาเจอชีวิตไอ้แจ็คกระรอกเชิญยิ้ม
นี่
งงมาก
เลยแถวรังสิตเลยรู้จักหมด
เหรอ
กระรอกเชิญยิ้ม
ใช่ครับผม
เอาถามแจ็คดีกว่าแจ็คเมื่อไหร่แจ็คจะได้แต่งบ้างมีแฟนกับเขาไหม
ยังครับตอนนี้เน้นดูแลครอบครัวดีกว่าครับผม
อ๋อนี่
ได้บุญ
ได้บุญ
หยุดลงอ่างบ้างเงินมันก็จะเหลือเยอะ
ใจเย็นนิดนึงใจเย็น
เหรอแจ็คชอบลงอ่างเหรอ
ไอ้แจ็ค โอ้ชอบมาก
แหม
ชอบลงอ่างเหรอ
ก็จะไม่ลงเลยเจ้าของในอ่าง
สุกี้
อ๋อ
นี่เจ้าของอ่าง
เหรอ อ๋อ
ตื่นมาคุย